เอาเบาะรองเอาข้างหลังล่ะ เอาเบาะเอนลงไปหน่อย ว้าว จะรู้จะชนแล้วเนี่ย เอาพอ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 
ทีเดียวแล้วเขาก็ขายตลอดไง ความสดมันเลยไม่เหมือนกันไง
ซึ่งก็ไก่เหมือนกันใช่ไหม
อะไรนะ
ก็ไก่เหมือนกัน
บางแห่งก็ไม่ใช่ไก่ตอนจริงๆนะ อย่างของโกติก็ไม่เรียกว่าไก่ตอนนะไม่ใช่เลย ไม่ใช่เป็นไก่ของโกซันบริษัทโกซันไม่ใช่พันธุ์ไก่ตอน เขาเคยมาเสนอที่นี่เหมือนกันเราก็เลยมาต้มต้มคู่กันแล้วก็เปรียบเทียบเนื้อไม่เหมือนกัน
เอา
เราต้มเสร็จกันจาก
ไม่อ่ะ
บางทีแบบเราต้มเสร็จมาต้มได้ที่นะ
ตามตลาดสด เอามาตบๆเป็นกองๆแล้วก็ตักใส่ใบตองขายแต่ใครนะครับใครที่จะคิดได้ว่าเอาน้ำพริกเผาคุณคุณพ่อว่าไงครับ ขอกระเป๋าใบหนึ่งได้เลยครับคุณพ่อครับเอากระเป๋า น้ำพริกเผาแม่ประนอมเป็นของชำร่วยมาแลกกับกระเป๋าตังค์คุณพ่อครับ <laughs> เอาแล้วฮะขอบพระคุณมากครับผม
เพื่อนแม่เพื่อนแม่
สวัสดีครับผมเปิ้ลนาคอนนะครับวันนี้มีความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่า อยากจะบอกนะครับที่มายืนตรงนี้ได้เพราะว่า
ถ่ายรูป
ผมทำรายการท่องเที่ยวอยู่นะฮะแล้วรายการท่องเที่ยวเวลาเที่ยวมันก็ต้องมีกินเวลาเราไปในแต่ละจังหวัดต่างๆแน่นอน
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนเร็ว มาจุ๊บก่อน
ไม่งั้นไม่ให้ไปนะ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปจุ๊บก่อน มา เร็วดิจุ๊บ
เอาให้ถึงดิ
จุ๊บอ่ะ
ปิดปาก
เนี่ยจุ๊บดีๆจุ๊บดีๆเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
จุ๊บเหมือนจุ๊บแม่เร็ว
จุ๊บดีๆเอามาหันมาอ่ะจุ๊บจุ๊บดีๆแล้วให้ไปเลย จุ๊บแล้วให้ไป
อ่ะไปเดี๋ยวไปเที่ยวเร็วๆเดี๋ยวขี่เจ็ตสกี
อ่ะจุ๊บแล้วให้ไปอ่ะ
ทำปากจุ๊บ
อืม อืม อืมมาดิมาดิ
ปากอยู่ไหนอะกา
ลุกมาดิ อ่ะ อ่ะจุ๊บมาดิ
ก็เอาปากจุ๊บปากสิ
<laughs>
ทำอะไรเขา ฮะ อะไรนะ กลับบ้านหมดแล้ว เฮ้ยหยุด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 ป้ามารับแล้วไปไหน นี่ขึ้นรถโอ้ ฮะ ไก่กลับบ้านแล้วปลาเรียกปลาเรียก อะไรนะ นี่นี่นี่ ขึ้นรถปลาเรียก เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูไก่ที่บ้านเราก็มีตัวหนึ่งไง <laughs> ฮะ ไหนไก่ดูดิ ฮะ ดู ออก้าอยากเป็นนักร้องเหรอครับ อยากเป็นไหม ออก้าดื้อไหมครับ
ดูเด้
ออก้าดื้อไหมครับ ฮะ
ไม่เด้
ไม่ดื้อออก้าสนไหมครับ
ไม่โซน
ออก้าหล่อไหมครับ
บ้านรอ
ออก้าหิวไหมครับ
ไม่หิว
ออก้าขี้ไหมครับ
ไม่ขี้
ออก้าจะไปเที่ยวไหมครับ
ไม่ไป
ออก้าหิวข้าวไหมครับ
ไม่หิว
ออก้าอาบน้ำไหมครับ
ไม่อา
ออก้าไปเรียนไหมครับ
ไม่ไป
ออก้ารักแม่ไหมครับ
ไม่ละ
<laughs> ออก้ารักปาไหมครับ
ฮะ
ฮะออก้ารักปาไหมครับ
แล้ว
อ้าวแล้วทำไมแม่ไม่รักอ่ะ <laughs> แย่งน้อง มันของใครล่ะก้า ของพี่ชินของชิน ใช่ของน้องชิน ให้น้องชินเล่นสิ เออ
แม่แม่แม่จะใกล้ฝนตกแล้วอ่ะแม่
ยังไม่ตกเลย
ยัง
เออ
ยังไงตุ๊กแก
ไม่มี
ยังไง
มี
ยังไงตุ๊กยม
ไม่มี
ยังไง
กี่ตัวตุ๊กแกกี่ตัว
ห้าคน
ห้าตัว
ห้าตัว
อ่า
ห้าคน ไม่
ร้อนนะครับ เอามาใกล้ๆเดี๋ยวหก ลากเก้าอี้มานั่งดีๆลูก เป่า
ไม่เอาก่อน
วุ้นเส้นกินแล้วฉลาดลูกกินเข้าไป เกี่ยวไหมนะ
บัวสามลูกแล้ว
ป๊าป๊าเต้น พี่เอาเดินเข้าไปหาป๊าป๊าหน่อย อ่ะอีอ้วนไปไหนเนี่ย นี่บังตลอดเลย การเต้นฮิปฮอปเลยลูก เขินเขิน
อะไร ดีใจอะไรนักหนาล่ะ
อะไร เฮ้ย
อ่ะหนึ่งสองสามไหว้เอาหนึ่ง
พี่เอาบอกเมื่อย
เอาว่าหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง
ไปออกนางวาย
สาม สาธุขอให้ขอให้พี่ออเป็นเด็กดี ขอให้พี่ออรักน้อง ครับ อ่าไปเรียบร้อย
ใครนะ
ตุ๊ด
เว้ย อะไรนะ
ตุ๊ด
เฮ้ย ใคร เดี๋ยวเหอะ อะไรนะ
ตุ๊ด
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ เอาอันใหม่พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ตุ๊ด
ไม่ใช่ เอาไป
ตุ๊ด
ใครสอน
เที่ยวอ่ะ
แล้วอะไรอีก แม่อะไร
แม่แม่แม่ถูกน้ำไม่ใจหลง แม่ตุ๊ด นาตุ๊ดดื้อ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 
ทำเสียงดีๆ เอามาจากไหนอะ
ตุ๊ด
ใครสอน ตดเหรอ
ออกกา
ออก้าเป็นไร ออก้าเป็นไร
จุดข้างไหนเหรอ
ครับ
ปามี่ล่ะ
ปัมมี่อยู่บ้านครับ
ที่ไหน
อยู่ข้างบ้านเราครับ
กับป้าลาเหรอ
ครับ ใครอีก
พี่ลุงล่ะ
ใครนะ
พี่ลุงล่ะ
ใครคือพี่ลุง
พี่ลุงอาก้าล่ะ
พี่ลุงก้าเหรอ ก้าก็นอนอยู่นี่ไงครับ
ชุนที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่บนรถครับ
เชียบุญเลยอาก้าอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้ออก้า